วันนี้ลงไปจ้ะมาเขียน เลขสองหัวงอ
อ่ะ โอเค <laughs> โอ้เอฟเฟกต์เต็มที่เริ่มจับดินสอเลย จับให้ถูกนะครับ วิธีจับดินสอจับยังไง
ไม่รู้นะ
เดี๋ยวมันทิ่มหน้านะลูกมันอันตรายนะมันแหลมใช่ครับ
อ๋อ
จับยังไงดินสอจับยังไงให้แม่ดูซิ ถูกต้อง กบกระโดด
มันใจ มันใจเถอะ
ใช่ ไม้ลื่น
ไปเลย ขีด
ยิงปืน
ยิงปืน
กลายเป็นเลขสอง
หัวงอครับ
ต่อไป ต่อครับต่อพี่ต่อ
อะไร
ต่อครับ
อะไรน้องสาว
ว้าว <laughs> ต่อไป เริ่มจากตรงไหนลูกดูดีๆ
ตรงหัวงอ ขีด ปืน ขีด
กลายเป็นเลขสองหัวงอโอ้ยเก่งจังเลยลูกศิษย์คุณครูอะไรเนี่ย
หัวงอครับ ครูติดครับ
โอ้โห
เงียบเงียบ
ค่อยๆค่อยๆลูกค่อยๆ
เงียบ ยิงปืนขีด ปั๊บ
เก่งมากเลย เสร็จยังเสร็จยัง
ยังครับ
อ้าวทำให้เสร็จเลยครับ อย่าไปเคาะหัวดิเจ็บ
เจ็บเบ้า นั่งไปตั้งแต่แบบนี้เลยล่ะ
ครับ
ไม่ ทำอย่างนี้ดิ
ผิดป่ะจับแบบนั้นมันผิดนะ
มันไม่รู้อ่ะ
ใช่นะไม่รู้ต้องผิดนะลูก
ทำอย่างนี้เลย
จับสั้นไปไม่ได้ไม่ได้ครับผิดครับไม่เอาน้องป่ายเขียนหนังสือมันจะไม่สวย ไม่เอาไม่เอาจับแบบเดิมถูกแล้ว อ่ะเร็วๆเดี๋ยวคุณครูติดรออยู่อ่ะต่อไป
กูต้องรีบอ่ะ
ไม่ต้องรีบค่อยๆจะได้สวยๆ ทำไมน้องต้องอยากเอาไปส่งครูติ๊ดอะลูก
ต้องส่ง
ทำไมอะ
ครูจิตุนัว
ดุทำไมอะ
ต้องดุสิ
อ๋อจะไม่ทำกันบ้านต้องโดนดุใช่ไหม
ใช
อ๋ออ่ะ
่
เขียนสวยๆ
ครู ปิง
แล้วถ้าเกิดน้องเอาไปส่งคุณครูติ๊กคุณครูติ๊กจะดีใจไหมเนี่ย
ดีใจสิ
อ๋อ
ไม่ส่งหรอก
อ้าวทำไมอ่ะ
ครูติ๊กก็ดีใจแล้ว
อ๋อให้ส่งวิดีโอไปให้คุณครูติ๊กคุณครูติ๊กก็ดีใจแล้วใช่ไหม
ใช่
อ่ะต่อไปอ่ะเขียนให้เสร็จ
โอ้ มาหลุด
ไม่เป็นไรครับ เขียนให้เสร็จอ่ะจะได้ส่งวิดีโอไปให้คุณครูติ๊กดูซิ หยองเขียนได้แล้ว
พี่ชายไม่ใช่เหรอ
พี่ชายเขียนได้แล้ว เก่งมากพี่ชาย พี่เขียนพี่เลยพี่
เดี๋ยวรับ
เสร็จหรือยังครับ เสร็จยังครับ แล้วตัวสุดท้ายเนี่ยยังไม่เสร็จเลย เร็วเขียนแม่จะ ดูสิเขียนได้ไหม เริ่มจากอะไร
วงกลม รักคือ
ค่อยๆค่อยๆลบก่อนมันไม่ตรงลบเลย ลบเลย ลบให้สะอาดเลยอย่าให้มีรอยดินสอ แล้วปัดให้เรียบร้อย
ทำไมมันไม่ออก
นั่นแหละลบนั่นแหละ ปัดเศษขยะให้ออก ปัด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 ไม่เอาอันนั้นเลอะเลอะลูก
อุ้ย
แล้วหยิบดินสอเขียนชื่อ
นี่ตรงไหน
นั่นไงตกลงไปข้างล่างอะลูก เขียนชื่อให้ดีให้ตรงตั้งใจมีสมาธิ เขียนเลย พร้อมยัง ลุย เร็ว เอาเร็วๆจะเขียนไหมเนี่ย
บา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 
ค่อยๆ ไปเวลาเขียนหนังสือกดดินสอหน่อยให้มันมีดำๆหน่อยลูก เฮ้ยอย่ากดแรงมาก ต่อไป และเริ่มจากตรงไหน
วงกลม เรา วง
จับเอามือจับหนังกระดาษไว้เดี๋ยวกระดาษเขยื้อน
กลมกลมล้อรถ น้ำไหล
อันนี้อะไร จรวดขึ้น
ปืนจรวดขึ้น
ต่อไปไม้ เรือไม้จัตวา
มาจัตวา ลาบ
ดีเสร็จแล้วเลขอะไรเนี่ย
สอง
เลขสองหัวงอไหนนับสิ เลขอะไรเนี่ยเลขอะไร
ที่สอง
นับ
หนึ่งสอง
อุ้ยเลขอะไรนะ
เลขสองหัวงอ
โอเคเก่งมาก